เกิดขึ้นของพระรัตนรัตนตรัยสามประการ สามขึ้นมานะกลางคืนดู
านเขารอดเนี่ยเขาขอพร
ไปเลยครับไปเลย
หลวงปู่นะ
ครับ
เขาขอแล้วเขาได้อย่างเขาป่วยอย่างเงี้ย เขาเดินไม่ได้เนี่ยเขาก็เดินได้ก็สองวันแล้วมั้งเขาก็เดินได้อย่างเงี้ย
อ๋อก็จะเกี่ยวกับการเอ่อโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็แล้วก็โชคลาภ
เออแล้วขอโชคลาภเขาก็ได้บางคนก็ได้แต่บางคนก็ไม่ได้ก็
ก็อยู่
ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่า ส่วนส่วนมากสิ่งเขามาเนี่ยรู้สึกก็จะได้แล้วเขาก็
มา
เอาของมาถวายด้วย
บอก
สภาพของหลวงปู่ก๋วนคือท่านท่านเป็นญาณสายสิริท่านเป็นญาณโลกุตระครับเป็นญาณที่ที่มหาเมตตาแล้วก็หลวงปู่ส่วนมากคือจะเป็น เป็นพวกของของดำมนต์ดำเนี่ยครับมันจะหลุดได้ด้วยปัดเป่าสิ่งสิ่งไม่ดี สิ่งที่หลวงปู่สอนนะครับ สอนให้ให้เราช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ให้เรามีปัญญานะครับเดินปัญญา
ตามความเชื่อคือ
ปัดเป่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมนต์ดำ
มนต์ดำอะไรต่างๆแล้วก็โชคลาภอะไรเงี้ยเนาะ
ครับผมเป็นลูกหลานมาจากมหาสารคามครับหลวงปู่มหามุนีขอนแก่นด้วยครับพอดีพาพาพาคุณหมอมา
สารคาม แล้วแล้วเรารู้จักเอ่อรู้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 ข่าวจากที่ไหนฮะถึงได้มา
อ๋อพอดีเป็นลูกศิษย์หลวงปู่
โอ้ลูกศิษย์หลวงปู่อยู่แล้ว
ประมาณยี่สิบกว่าปีได้แล้ว
นานแล้ว
ครับท่านก็บอกว่าเรียกเรียกกับขวัญตัวเองนะเหมือนรถเหมือนรถจะชนกันกับผมประมาณนี้
อืมอืม
แล้วอยู่ดีรถคันนั้นก็ปัดออกทางซ้าย ประมาณนี้ครับมันก็ขึ้นกับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ก็มาบ่อยเลยนะอย่างนี้เนาะ
กับเรื่องการเงินก็ก็ดีขึ้นเรื่อย
ต้องทำยังไงบ้างฮะถ้าเกิดว่าคนคนที่จะมาที่วัดหลวงพ่อก๋วนเนี่ยหลวงปู่ก๋วนเนี่ยฮะ
ๆได้ ก็ก็เตรียมดอกไม้ครับดอกไม้พวงมะลิครับมะลิ
อ๋อมะลินะ
มะลิจะแทนความรักแท้ประมาณนี้ครับรักแท้
แล้วประสบการณ์เจออะไรกันบ้างแบบด้านไหนบ้างอะไร
เริ่มแรกใช่ไหมครับเริ่มแรกคือหลวงปู่ว่าถ้าเหล็กไหลจริงๆไปขอเทเราที่วัดถ้ำเขาช้างครับที่ของอาจารย์
ครับ อ๋อ ใช่ใช่
ท่านบอกว่าถ้าให้เหล็กไหลแค่ก้อนเดียวลูกศิษย์ท่านเยอะ
อืม
นะครับท่านไม่สามารถที่จะให้ลูกศิษย์ท่านพอ
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าขอ ขอเหล็กไหลที่อะไรก็ได้รวมกันเป็นเหล็กไหล เพื่อที่ทำมวลสารให้ให้ลูกศิษย์ท่านมาเป็นพระ
ครับ
ก็จะมีง่วนดินกะปิดินนี่แหละครับที่ที่ที่อยู่ที่ข้างหน้าองค์ท่านท่านก็ได้มาตามมาอะไรช่วยกันประมาณนี้ครับ ก็ดีขึ้นคือด้านจิตใจขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตประจำวัน
โอ้ดี
หน้าที่การงานก็หรือทำให้ ใช้ชีวิตราบรื่นขึ้นประมาณนี้